โอ้ยเราอ่ะถ้าชอบขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอ้โห นี่ครับคือเสียงของ Triumph Trident หกสิบ ซึ่งเป็นการสตาร์ทเครื่องครั้งแรกนะครับในเอเชียก็ว่าได้นะครับ
อ่าเป็นไง
และหลายๆท่านอยากจะทราบราคาแล้วใช่ไหมครับ
อ่าสวัสดีครับผมก็
อยากยังฮะ
เปิดตัว Triumph Trident นะครับผม
อยากแล้วเนอะผมเองยังไม่ทราบเลย จริงๆ พี่จูนครับ เป็นเรื่องจริงนะ ไม่มีใครทราบนอกจากพี่นะ ถูกไหม อ่ะถ้าเกิดว่าพี่อยากจะบอกทุกคน ผมขออนุญาตฟังจากปากพี่ครับ
เดี๋ยวเราฟังราคาครับ
ราคาอย่างเป็นทางการนะคะ
ครับผมอยู่ที่
อยู่ที่
อยู่ที่
สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ
เฮ้ย
ราคาถูกมากสามแสนเก้าพันบาท
สามแสนเก้าพันบาทเรื่องจริงเหรอพี่
ราคา
ตายตายโอ้
ง่ายๆค่ะ
ราคาโหดนะครับผม
ถูกมากสามแสนเก้าพันบาทกับสเปคที่ให้มาเมื่อกี้นี้
เอ่ อเรียกว่าไงดีราคาแบบ
โอ้โหพี่
และนอกเหนือจากนั้นค่ะ
จับต้องได้จริงๆครับผมสำหรับรถหกร้อยหกสิบซีซี
เราก็ยังมีนะคะสำหรับลูกค้าร้อยท่านแรกนะคะที่จองตั้งแต่วันนี้นะคะ
สามแสนเก้าพันบาทครับ
อ่าฮะ
ยังสามารถรับเอ่อ Triumph Service Package นะคะ ไปใช้อีก สอง ปีด้วยกันนะคะ
ตกใจครับตอนนี้คือเมื่อกี้นี้ผมวิเคราะห์กับบรรดาเพื่อนๆสื่อเนี่ยเขาบอกว่า
สามแสนเก้าพันบาทเอ่อ สองปีนะครับผม
สามแสนสามสามแสนสองห้าหมื่นเป็นราคาโปรโมชั่นที่พี่เปิดมาสามแสนเก้าพันบาทครับ
ดูแลฟรีสองปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ
สุดจริงๆโอ้โห
สุดมากๆค่ะ
กล้ามากพี่
ต้องรีบจับจองนะคะ
ผมน่ะหนึ่งคนแล้วครับ สนใจมากพี่
ยังไม่หมดค่ะพี่จอน
ยังไงครับ
เรายังมีพันธมิตรนะคะ
ยังไม่หมดนะครับผม
ที่วันนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้กับลูกค้านะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
อ่า มีดอกเบี้ยพิเศษวันนี้ด้วยนะครับผม
สิบสาม ธันวาคมนะคะ ที่จองมาค่ะ
อ๋อ วันนี้ถึงสิบสามธันวานะครับผมมีดอกเบี้ยพิเศษ
แปลเป็นไทยก็คือ Honda Finance Support เราเลย
อ่า
ค่ะ partner ของเราวันนี้ก็คือทางกรุงศรีออโต้นะคะ
ซึ่งวันนี้ท่านมาด้วยนะครับผม
ท่านมาด้วยค่ะ
เอาล่ะ
คือ
ตอนนี้ผมต้องขออนุญาตนะครับ
ราคาโหดมากนะครับผมสามแสนเก้าพันบาทราคาแบบจับต้องได้เลยนะครับ
เป็นช่วงเวลาที่ขอให้ทั้งสองท่านนะครับถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันก่อนนะครับ มิสเตอร์มาเซโลนะครับ แล้วก็พี่จูนครับ เชิญเลยครับ
เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้อมูลกัน
อ่าเชิญเลยครับ สื่อมวลชนท่านใดอยากจะถ่ายพิเศษแจ้งได้นะครับ
คร่าวๆนะครับผม
แจ้งได้นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าป่ะ
นี่คือบอสใหญ่นะครับจากทาง Triumph Motorcycle Thailand ครับ โอ้โห เปิดราคามาช็อกโลกเลยครับ สามแสนเก้าพัน บาทนะ
ราคาช็อกมากครับผมสามแสนเก้าพันบาทนะครับ
จริงๆนะ ราคานี้เราได้เห็น Triumph เปิดเมืองแน่นอนครับ
Triumph Trident นะครับผมเออ
ถ้าคุณรักนะครับในแบรนด์ Triumph นี่คือโอกาสครับ จุดเริ่มต้นเลยครับ สามแสนเก้าพันบาท
สามแสนเก้าพันบาทนะครับนี่เดี๋ยวไม่เชื่อผม
ผ่อนเดือนละกี่บาท น้อยมากครับในราคาที่ช็อกวงการกับซีซีประมาณ
เอ่อได้ยินเสียงไหมครับผมขอเช็คแป๊บนึง ได้ยินเสียงใช่ไหม
หกร้อย เนี่ยกินเรียบจริงๆนะวันนี้
พิมพ์พิมพ์มาให้ผมหน่อยได้ยินเสียงใช่ไหมครับ
โอ้โห ช็อกช็อกช็อก
ได้ยินเสียงใช่ไหมครับขอขอขอนิดนึงนิดนึง
อ่า กล้องหลักเสื้อดำนะครับ
เมื่อกี้รีบเปิดนะครับผม
Official อยู่ตรงกลางกล้องนิคอนนะครับอ่าซูยิ้มนะครับ
ครับผมโช้คหน้านะครับผม Showa ครับ upside down ขนาด
เจอลงมัน หวาน smile big smile
ขนาดแกนโช้คอยู่ที่อ่าสี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับผม
คิว
นี่โอเคครับแล้วก็เบรกหน้านะครับผม
โอเค
เบรกหน้าจานเบรกหน้านะครับมีขนาดสามร้อย
อ่ะต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับสำหรับผู้แทนจำหน่ายของ Triumph นะครับมาถ่ายภาพร่วมกันที่ด้านหน้า
สิบ นะครับผมมิลลิเมตรนะครับผมเส้นผ่าศูนย์กลางสามร้อยสิบมิลลิเมตร นะครับนี่
Trident เตอร์เลยครับ
ราคาสามแสนเก้าพัน
เรียนเชิญเลยครับ
บาทนะครับผม
มาเลยครับผู้แทนจำหน่ายนะครับ
แบบโอ้โหแบบราคาได้เลยอะ
แปดข้างหน้าคือดีลเลอร์ที่ขายรถนั่นเองนะครับ
ราคาดีเลยนะครับผม
วันนี้มากันเยอะครับคุ้นหน้าคุ้นตาอีกแล้วนะครับ
นี่
ดรป๊อปเราก็มานะครับวันนี้สวัสดีครับดรป๊อปครับ
ใครอยากดูส่วนไหนไหมครับอ่าสำหรับคนที่
เชิญเลยครับ เราจะคุยกันแบบสไตล์แบบนางสาวไทยนะครับโสดห้าปีสี่สิบปีโอ้โหอยู่แบบสุดสวยเลยครับ
อยากได้ยินเสียงของ Trident นะครับ ผมเดี๋ยวรอผมจบไลฟ์เนี่ยให้กอเข้าไปตั้งแต่ วินาทีที่หนึ่งเลยครับผมจะได้ยินเสียงตอนสตาร์ทรถนะครับ
มองกล้องกลางนะครับหนุ่มหล่อของเราใส่
อ่า เนี่ย
สูทดำดำ
นะครับผมรอบคันรอบรอบคัน
ถอยหลังหนึ่งนิดนึงนะ โอเคได้ไหมได้ไหม
ตัวรถนะครับผมนี่หกร้อยหกสิบซีซีนะครับผม
อ่าเชิญครับ Official
อ่ามีแรงม้าอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดแรงม้าที่รอบ
Camera ถ่ายครับ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
Official Photography นะครับ
เอ้ย หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบรอบต่อนาทีนะครับผมแล้วก็แรงบิดนะครับหรือ
อ่า ขอ
ทอร์กนะอยู่ที่หกสิบสี่นิวตันนะครับผมที่รอบ
ขอเป็นกล้องของดาพี่สื่อเลยนะครับ
หกพันสองร้อยห้าสิบ
พี่เบิร์ดต้องการอะไรครับ
รอบต่อนาทีนะครับผมเนี่ย
ยิ้มหน่อย
แล้วก็จะบอกว่า
ยิ้มหน่อยครับพี่เบิร์ดบอกว่าขอยิ้มหน่อยอ่ะ
น้ำหนักของตัวรถเนี่ยอยู่ที
พี่เราครับสตาร์ทไปบอกยิ้มหน่อย
่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากิโลกรัมนะครับน้ำหนักนี่คือ รวมของเหลวแล้วนะพร้อมขี่เลย
มิสเตอร์มาโลยิ้ม smile yeah thank you ครับกดไลค์กดไลค์ขอกดไลค์นะครับอ่ากล้องซ้ายมือซ้ายกล้องขวามือขวา
นะครับผมนี่ ถังน้ำมันสิบสี่ลิตรนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าใกล้ให้ดูกว่านี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูคันนู้นดีกว่า
อ่ากล้อง official อีกตัวนึงครับ
อ่า
official photography นะครับของเรา
เนี่ย มาดูคันนี้ดีกว่านะครับผม
รวมถึงมีวิดีโอด้วยนะครับ
นี่
อ่าอ่าเราไปขอขอมือเรียบครับขอมือเรียบ ขนาดลำตัวครับขออีกเฟรมนะครับขนาดลำตัวครับเชิญเลยครับวิดีโอ
ก็นะครับผม ระบบเบรกหน้าหลังนะครับผมเป็นของ Nissin นะครับเดี๋ยวผมไปดูฝั่งฝั่งตูดให้
อ่าต่อไปขออนุญาตวิดีโอนะครับ
ไม่ใช่ฝั่งตูดฝั่ง
โอเค
ฝั่งท่อฝั่งท่อพูดผิดฝั่งตูดเฉย
หนุ่มหล่อของเราในวิดีโอนะยิ้มหวานมองกล้องตรง
นะครับผมไฟรอบคันเป็นระบบ Full แอล
นี้นะครับ
อี ดีนะครับผมหน้าจอที
อีกหนึ่งช็อตครับ
เอฟที นะครับ
อ่า
ทัชสกรีนได้นะครับผมและสามารถต่อกับ
นี่ครับดรป๊อปเรารู้งานยิ้มหวานการยิ้มหน่อยการเอ้ย
อ่าเข้ากับ GoPro หรือว่าต่อกับ Google Map ได้เลยนะครับผมนี่
ขออีกทีนึงครับ
เครื่องยนต์สามสูบนะครับผม
เอามือลงครับผม
นี่
no no
สเตอร์สเตอร์ใหญ่มากนะ ครับ
yeah thank you
ครับผม ไฟท้ายครับผมไฟท้ายไฟท้ายพี่โอไฟท้าย
อ่า
ครับผม
มีสื่อท่านใดจะถ่ายต่อไหมครับโอเคด้านหลังขออีกสองกล้องนะครับขอบคุณมากๆครับวันนี้พี่ๆสื่อมากันเยอะมากยินดี่มากๆเลยนะครับ
<laughs> ไฟท้ายนะครับผม เอ อ มีใครอยากดูส่วนไหนเป็นพิเศษไหมครับผม
เอาละครับลำดับต่อไปครับต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทางผู้บริหารจากทางบริษัทกรุงศรีออโต้นะครับ
ยกเว้นพิตตี้นะ เดี๋ยวผมโดนตบเอา ยางหน้าครับมีขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมยางหลังหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ
เรียนเชิญถ่ายภาพต่อนะครับขอบคุณบรรดาผู้แทนจำหน่ายที่วันนี้สละเวลามาด้วยนะครับ
ยางจากมิชลินนะครับผม นี่
มิสเตอร์มาเซโลยังคงอยู่นะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณกฤษดาโชติวัฒนกุลนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดรถจักรยานยนต์บริษัทกรุงศรีออโต้นะครับรวมถึงคุณปรินพิษนะครับเอกก้านตรง
นี่ครับ นี่ไงปั๊บนี่ เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอครับ
รองผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดรถจักรยานยนต์บริษัทกรุงศรีออโต้นะครับและผู้บริหารไทยครับคุณธนชัยพิริยวัฒน์นะครับผู้จัดการฝ่ายพัฒนาเครือข่ายผู้จัดจำหน่ายนะครับ วันนี้ท่านสละเวลามาทุกท่านเลยนะครับนี่คือบอสใหญ่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอกัน อ่า เนี่ยครับ ตอนนี้เราดูไฟหน้าก่อนไฟหน้ารายละเอียดเยอะมากนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ฝั่งโลโก้ Triumph ไว้ข้างในนะครับนี่
เราขอทั้ง light แล้วก็ขอทั้ง normal ด้วยนะครับ
นี่นี่ดู
จะได้เลือกเปลี่ยนกันได้
ไฟหน้าไฟหน้า
อย่างที่บอกนะครับพี่จูนทิ้งท้ายว่าวันนี้พันธมิตรของเรานะครับก็คือ Finance นั่นแหละ
ราคาสามแสนเก้าพันบาทนะครับผมจับต้องได้ที่สำคัญคือวันเนี้ยมีไฟแนนซ์พิเศษอะจนถึงสิบสาม
จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนขอวิดีโอครั้งนึงครับขออนุญาตครับขอวิดีโอครั้งหนึ่งครับอาเชิญเลย
ธันวานะครับผมแล้วก็ อ่า maintenance นะครับอ่าค่า maintenance เนี่ยคือฟรีสองปีไม่จำกัดระยะทางนะครับผม
อ่าโบกมือใจหล่อลงมาได้เลยครับเต็มที่ครับ ไม่ต้องห่วงครับ Triumph เราสื่อเราเจ๋งแน่นอนครับภาพออกมาสวยครับ
อ่า
หนึ่งสองสามอ่า
เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปด้วยดีกว่ามันจะได้ทีเดียวนะครับ
ดึงยาวๆโอ้โหได้นะโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับพันธมิตรที่น่ารักของทาง Triumph นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูหน้าปัดเรือนไมล์กันดีกว่านะครับเดี๋ยวรอตามคิว
และแน่นอนครับว่าก่อนที่ทุกท่านนะครับจะทำการแยกย้ายไปสัมผัสในเรื่องของ Triumph Trident หกหกศูนย์ อย่างเป็นทางการนะครับต้องบอกว่าวันนี้ครับ Triumph นะครับเป็นเรื่องของแบรนด์ที่พรีเมียมจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพนะครับการออกแบบเอกลักษณ์แล้วก็อุปกรณ์เทคโนโลยีที่จัดเต็มจริงๆนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมฝากเอาไว้แล้วกันเพราะว่าสิ่งที่ทาง Triumph หวังก็คือว่าอยากจะให้เป็นรถจักรยานยนต์ที่เป็นคนเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นคนอยากขี่มอเตอร์ไซค์คนเมือง
ราคาโหด ไม่ราคาโหดถือว่าแบบจับต้องได้ราคาแบบดีเลยอะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าปัดเรือนไมล์ครับ พิตตี้พิตตี้จับต้องไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมโดนตบนะครับนี่ หน้าจอครับที เอฟ ทีนะครับผม สำหรับเสียงสตาร์ทเนี่ยผมต้องบอกว่ารอผมจบไลฟ์แล้วก็ไปดูวินาทีที่หนึ่งเลยนะครับ
คนรุ่นใหม่มีงบประมาณซื้อสามแสนเก้าพันบาทเท่านั้นเองซื้อเลยครับเพราะวันนี้ไฟแนนซ์พร้อมรูดอย่างเดียวเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมนะครับวันนี้ซื้อไม่ทันนะครับฝากข่าวไว้แล้วกันว่าในงานของ
ได้ยินแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาสตาร์ทโชว์แล้วก็เบิ้ลโชว์ไปเมื่อกี้ อ่า
Motor Expo เนี่ยทาง Triumph เองนะครับที่บูธของ Triumph ก็จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับและวันนี้นะครับขอเลยครับกับเรื่องของสโลแกนครับ Your first Triumph Your Trident นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมในฐานะของตัวแทนนะครับ
โอเคเดี๋ยวดูส่วนไหนต่ออยากรู้อะไรเพิ่มเติมไหมครับผม บอกได้นะ จะขอดูพิตตี้ก็ได้นะครับ ผม
Triumph Motorcycle ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันเป็นสักขีพยานในการเปิดตัวครั้งแรกของ Trident หกหกศูนย์รุ่นใหม่ด้วยกันนะครับและก็หวังว่าทุกท่านจะ
นะครับ ท่อไอเสียนะครับสามออกหนึ่งนะครับผมนี่เห็นชัดเจนนะครับสามออกหนึ่งนะครับสำหรับท่อไอเสีย
สนับสนุนโดยดีตลอดมานะครับ
ศูนย์บริการมีกี่ที่เหรอครับอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่เชียงใหม่มีหนึ่งที่แน่นอนละ
สำหรับวันนี้ก็คงจะหมดเวลาของผมแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านใดอยากจะสัมผัสเชิญไปที่ตัวจริงตามโหนดต่างๆได้เลยครับและพบกันใหม่ในคราวหน้างาน
นะครับผม นะครับหม้อน้ำก็ขนาดใหญ่ ใหญ่ใหญ่พอสมควรเลย
Motor Expo ครับวันนี้ผมและทีมงาน
เข้าเลยครับผมเข้าตรงไหนครับ
Triumph ลาไปก่อนสวัสดีคร
นะครับผมั
บ
สำหรับอ่าโช้คหน้าก็ของชอว่านะครับผมช็อคอัพนะครับผมของชอว่าสี่สิบเอ็ดมิลลิเมตร นี่ อ่า เดือน ครับ สำหรับสีนะครับผมสีมีอยู่สี่สี่สีด้วยกันนะครับผมมันก็จะมีสีด้านนะมีสองสีนะครับผมแล้วก็คือสี Matte Jet Black นะครับผม and Matte Silver Ice นะครับแล้วก็ Silver Ice and Diablo Red นะครับผมอันนี้ก็คือ นี่คือสี แต่อันนี้เป็นสีเป็นสีสีดำสีดำสีดำเงานะครับผม แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีขาวนะครับผมเป็นที่เป็น Crystal White นะครับ สีขาวคันแรกนู่นเลยครับที่เราดูมา อ่า ศูนย์บริการใช่ครับไม่แน่ใจครับว่ามีทุกจังหวัดหรือเปล่าเพราะอันนี้ผมผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ราคา ราคาดีเลยครับผมสามแสนเก้าพันบาทนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะระหว่างนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญผู้บริหาร Triumph นะคะถ่ายภาพบนเวทีนะคะ
นี่ อันนี้คือสีเทาครับเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูสีสีสีเทานะครับผม ซึ่งสีเทาเนี่ยกับส
ขอเรียนีเชิญผู้แทนจำหน่ายนะคะถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะคะ
สีดำด้านนะครับผมเอ้ยสีเทา สีเทากับสี Silver Silver Ice and Diablo Red เนี่ยกับ Matte Jet Black Matte Silver Ice เนี่ยจะมี โลโก้ Triumph ที่ถังครับเป็นโลโก้ใหญ่นะครับผม
เครื่องยนต์สามสูบนะครับ จริงๆ Triumph นะครับ พัฒนาเครื่องยนต์สามสูบมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเก้า แล้วนะครับ เป็นรถแข่งก็คือรถเครื่องสามสูบในสมัยก่อนของ Triumph เนี่ยเป็นรถที่มีประสิทธิภาพสูง
อ่าคนคอมเนี่ยผมไม่แน่ใจครับว่ากี่ซีซี นะครับ
ออกมาเป็นใช้ในการแข่งขัน
ก็อันนี้
จนถึงตอนนี้นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บล็อกเก่าครับเป็นบล็อกใหม่ที่มีขนาด
คุณสูบ
อยู่ที่ หกร้อยหกสิบซีซีนะครับผม ถ้าถามว่าประ ประกอบไหนครับผมว่าน่าจะเป็นในไทยบ้านเราเนี่ยแหละครับ
ครับ
น่าจะประกอบเพราะว่าโรงงาน Triumph เนี่ยตอนนี้ก็ย้ายมาในไทยแล้วนะครับส่วนมากเลย เดี๋ยวเราไปอีกคันหนึ่ง คนค่อนข้างเยอะครับวันนี้ นะครับผม อันนี้คือสีขาวที่ผมบอกไปนะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม อ่านะครับ สำหรับเสียงนะครับอย่างที่ย้ำไปตั้งแต่แรกเลยก็คืออยู่ตั้งแต่ต้นต้นไลฟ์เลยนะครับผมซึ่งเขาได้สตาร์ทและเบิร์นโชว์ นะครับ ปั๊มเบรกบนล่างนะครับของของนิชินนะครับผมทั้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับปั๊มเบรก นี่ อ่าครับ อ่า นะครับผมสำหรับ Triumph นะครับผมสามสูบนะครับผมหกร้อยหกสิบซีซีย้ำอีกครั้งครับแรงม้าอยู่ที่แปดสิบเอ็ดแรงม้าที่รอบ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับผมแรงม้าแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับ แล้วก็ ทอร์ก อยู่ที่หกสิบสี่นิวตันเมตรนะครับผมที่รอบ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ เออ อ่านะครับผมซึ่งนะครับท้ายก็มาเป็นท้ายสั้นเลยแล้วก็มาพร้อมกันดีดเลยนะครับเฟี้ยวเลย สวยงามมากนะครับ อ้าวลอกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน หน้าจอนะครับนี่อีกที ระบบหน้าจอเป็น ที เอฟ ที นะครับผมที่สามารถต่อ GoPro ได้แล้วก็สามารถต่อเอ่อ Google Map ได้นะครับนี่ นี่ นะครับผมปุ่มเยอะไปหมดเลยเหมือนกับเกมจอยเกมเลยนะครับ นะครับสำหรับ Triumph โอเค เอ้ยกดผิดกดผิด มามา มีใครอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม มีใครอยากดูข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับผมดูได้หมดนะครับทางของรถนะครับยกเว้นพิตตี้นะครับผม นี่ ดูดู อ่า อ่าอ่านะครับผมพริตตี้สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ ไม่รวมรองเท้านะครับผมรองเท้า <laughs> นะครับสูงร้อยหกสิบห้าครับพริตตี้ โอเค นะครับ ราคาสามแสนเก้าพันบาทนะครับผมแล้วก็ วันเนี้ยจนถึงจนถึงสิบสามสิบสามสิบสามธันวานะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมเนี่ยไฟแนนซ์พิเศษ ยางของมิชลินนะครับผม ยางมิชลินนะครับยางมิชลิน อ่า ราคาบอกแล้วครับราคาดีนะครับผมแล้วก็ จะบอกว่าเอ่อมี warranty ในสองปีไม่จำกัดระยะทางดีกว่าอ่า ตัวแต่งเต็มแบบตัวโชว์ไหมอ๋อของของของแต่งมันเป็นต้องซื้อแยกครับผมอันนี้เป็นราคารถเปล่าๆนะครับ ของแต่งผมรู้สึกว่าต้องซื้อแยกนะว่าจะเป็น quickshifter อะไรพวกนี้ครับ เออ นะครับสำหรับ Triumph นะครับผม ซึ่งก็ตอนนี้นะครับผมก็รายละเอียดรถคร่าวๆแล้วนะครับผมเดี๋ยว ผมต้องขอตัวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อน เออแอดบัสนอนอยู่บ้านเอ้ยแอดบัสนอนนอนอยู่ออฟฟิศนะครับผม ตอนนี้ โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมต้องขอปิดไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมขอถ่ายงานก่อนเพราะผมมาคนเดียว นะครับผม ก็ลากันไปกับ Triumph Trident หกร้อยหกสิบ ซีซี นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมอ๋อมีสีสีครับเดี๋ยวผมย้ำอีกทีเอาแบบภาษาบ้านๆเลยที่เข้าใจเลยนะสีขาวนะครับผมขาวมุกสีดำมุก แล้วก็จะมีสี matte jet นะครับผมแล้วก็จะมี matte ice นะครับผมที่เป็น เอ่อ ตรงโลโก้ Triumph จะใหญ่กว่าจะใหญ่ครับผมจะโดดเด่นไม่ซ้ำใครอันนี้สำหรับไฟท้ายนะครับผมนี่ ไฟท้ายอยู่ประมาณนี้ครับผม ไฟเลี้ยวอยู่ข้างล่างนะครับผมกับกันดีดนะครับนี่ โอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อนนะครับขอไปถ่ายงานก่อนนะครับแล้วเจอกันในไลฟ์หน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ